ชาวชมรมผู้สูงอายุ ชมรมของเราชื่อชมรมผู้สูงอายุ ชุมชนภูตาหลวงร่วมใจต้องฝึกนะเนี่ย
ชน
รวมใจนะคะต้องฝึกนิดนึงนะคะค่ะก็ วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับ
ตรงนี้ว่างไหมเนี่ย
ชาวชมรมผู้สูงอายุอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมีนัดหมายกันเจอกันทุกวันจันทร์ที่2ของเดือนนะคะคุยกับท่านประธานคามินแล้วนะคะวันจันทร์ที่2ของเดือนจะเป็น
ขอนั่งหน่อย มันถามผมไม่ไหว
ทางโรงพยาบาลสัตหีบกม.10นะคะจะมาเป็นวิทยากรนะคะนะมานำสาระเรื่องของความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะมาฝากพี่ๆนะคะชาวภูตาหลวงนะคะด้วยกันนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งจำได้ไหมคะคราวที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรกัน จำได้ไหม ความรู้รอบที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรไปเนาะ โรคความดันโลหิตสูงใช่ไหมเนาะ โรคความดันโลหิตสูงแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งน้องมาคุยเรื่องของ PM 2.5 ใช่ไหมจ๊ะนะแต่ตอนนี้สถานการณ์ PM 2.5 พื้นที่บ้านเราดีขึ้นนะคะเนื่องจากฝนเพิ่งตกไปนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีแบบนี้ตลอดไปนะคะเพราะนั้นเราต้องรู้จักที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะเรื่องของ PM 2.5 พี่ๆคุณลุงคุณป้ารู้ไหมคะว่าเราจะดูข่าวสาร PM 2.5 ได้จากไหน เก่งมากเลยดูจากแอปนะคะดูจากแอปพลิเคชันนอกจากดูแอปจากแอปแล้วดูจากไหนได้อีก ดูจากไหนได้อีกรู้ไหมวันนี้ PM 2.5 เราเท่าไหร่แล้ว อีกช่องทางหนึ่งที่พยาบาลอยากประชาสัมพันธ์ก็คือหน้า Facebook โรงพยาบาลสัตหีบกม.10 นะคะเราจะมีวางประกาศเรื่องของ PM 2.5 ไว้ให้นะคะจะให้น้องประกาศทุกวันนะคะเพื่อที่จะเราจะได้ปลอดภัยนะคะนะ วันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราจะคุยกันเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพวันนี้ที่พยาบาลนำมาฝากทุกท่านก็คือเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์สำหรับผู้สูงอายุ นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าคนเรานะคะจะมีสุขภาพดีได้เนี่ยเราจะต้องมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีด้วยนะคะนะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยมาจากสุขภาพของเราแต่ละคนเนี่ยมาจากผลเขาเรียกว่าผลพวงนะคะของการดูแลสุขภาพตัวเองต้องไหมคะ นะถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆถ้าเราเต้นแอโรบิกหรือว่าเราเดินเราเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆเราจะเป็นยังไงคะ พี่ๆคิดว่าเราจะเป็นยังไง ออกกำลังกายบ่อยๆเรา จะเป็นยังไงบ้างเราจะรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไงนะ รู้สึกดีดียังไงอะคะเวลาที่เราออกกำลังกายบ่อยๆ
หนูเดินทุกวันค่ะไม่มีก็ดี
ดีก็คือไม่ปวดเมื่อยใช่ไหมนะกระฉับกระเฉงใช่ไหมนะเวลาหกล้มนี่ เวลาหกล้มจะหกล้มแรงหรือหกล้มเบา ใช่เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะพี่
ออกกำลังกายทุกวันมีการทรงตัวที่ดีค่ะ
ถูกต้องต้องปรบมือเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวันเนี่ย เราจะมีการทรงตัวที่ดี เวลาที่เราล้มเนี่ย เขาเรียกว่า ข้อต่อต่างๆเนาะมันก็สามารถที่จะแบบ ยืดหดได้นะแบบไม่ล้มลงไปแบบคนที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ จะต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พยาบาลอยากให้พวกเราออกกำลังกายนะคะ สม่ำเสมอแต่ว่าพยาบาลดีใจเพราะว่าเห็นแล้วชมรมผู้สูงอายุของเราอ่ะทุกที่มีเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ ป้องกันเรื่องของเวลาที่เราหกล้มแล้วเจ็บหนักเนี่ยมันยังมีส่วนช่วยในอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่พึงประสงค์สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยวันนี้พยาบาลมีมาฝากพวกเราทั้งหมด 6 ข้อ นะคะ 6 ข้อนี้อยากให้เราทำ นะคะอยากให้เราทำสม่ำเสมอ นะคะเพื่อที่จะทำให้เราอ่ะมีสุขภาพดีนะคะนะสุขภาพดีเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงนะคะไม่ป่วยนะคะนะ เราจะเป็นแบบเนี้ยต่อไปนะคะก็บอกว่าการศึกษาวิจัยบอกว่าตอนนี้อายุขัยเฉลี่ยของประชาชนนะคนไทยนะคะนะอายุขัยเฉลี่ยของประชาชนคนไทยเนี่ยสูงขึ้นนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผู้สูงอายุ ผู้ชายนะคะอยู่ที่ประมาณ70ปี นะคะอายุขัยเฉลี่ยนะอยู่ที่70ปีนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่75ปี นะคะนะสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้อายุขัยเฉลี่ยของเพศหญิงเพิ่มขึ้นนะคะเป็น78ปีนะคะผู้ชายก็ขึ้นเป็น72ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีอายุขัยถึงอายุขัยเฉลี่ยแล้วเนี่ยยังมีสุขภาพแข็งแรงแบบเนี้ยให้เราดีใจไว้เลยนะคะนะเราไม่ติดเตียงนะเราไม่ติดเตียงเรามีสุขภาพที่ดีนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะนะอยู่ในสังคมได้นะคะไม่เป็นภาระของใครนะคะนะมีความสุขนะคะ เส้นทางที่จะทำไปสู่อายุขัยเฉลี่ยที่พยาบาลพูดถึงเนี่ยและให้เรามีสุขภาพดีได้คือพฤติกรรมสุขภาพนะคะที่เราพยายามจะบอกนะคะวันนี้เรามีทั้งหมด6ข้อนะคะนะคุณลุงคุณป้าคิดว่าพฤติกรรมสุขภาพข้อที่1เนี่ยที่ผู้สูงอายุควรจะมีคืออะไรคะข้อแรก คิดว่าข้อแรกคืออะไรคะ พี่รู้ไหม นะ อุ้ยมีคนเก่งอยู่ด้านหน้า นะ คืออะไรนะคะ
ทานอาหารค่ะ
ใช่ข้อที่1คือการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง นะคะเพราะการกินเป็นสิ่งสำคัญนะสุขภาพร่างกายเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับการกินถูกไหมนะเรากินดีนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์นะไม่กินของผัดของทอดไม่กินหวานเกินไปไม่กินแป้งเกินไป นะคะก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีได้นะคะอันนี้เป็นคำใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาลงว่าเอ๊ะอาหารดีคืออะไร พฤติกรรมสุขภาพข้อที่1คือเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องกินอาหารดีมีประโยชน์อาหารดีคืออะไรคะ อาหารดีคืออะไรปกติคนเราจะแข็งแรงได้ต้องกินอาหารแบบไหนนะ แบบไหนดีคะพี่
ครบ
กินแบบไหนดีอ่ะ
ห้าหมู่หรือเปล่า
จัดอาหารที่ไม่เค็มไม่หวานไม่มันค่ะ
ถูกต้องเลยรสหวานมันเค็มนะเราบอกได้แล้วเราต้องย้อนกลับไปดูตัวเราว่าเอ๊ะ เรายังหวานอยู่ไหมเนาะ เรายังเค็มอยู่ไหมเนาะ เรายังมันอยู่ไหมเนาะ ใช่ไหม ถ้าเรายังสามอย่างนี้แสดงว่า อาจจะไม่ดีอย่างที่หมอว่าแหละ นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารดีก็คือหนึ่งอาหารนั้นต้องรสหวานมันเค็มนะรสหวานหวานคือคาร์โบไฮเดรต นะหวานคือแป้ง หวานคือน้ำตาล หวานคือขนมหวานลูกอมผลไม้หวาน หวานคือกาแฟ ที่ใส่ คอฟฟี่เมดที่ใส่น้ำตาลหรือกาแฟ 3 in 1 ที่เรากินอยู่ เรายังกินกันอยู่ไหม นะเนาะเรายังกินอยู่พยาบาลดีใจที่เราวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยเรายังกินอยู่นั่นแสดงว่าอันเนี้ยยังเป็นจุดบอดอยู่นะที่เราต้องปรับนะคะนี่เราจะปรับยังไง บอกว่าโอ๊ยกาแฟไม่ได้หรอกขอกินเถอะวันละแก้ว แต่พี่บัตจะบอกว่า เรากำลังทำร้ายตัวเองถ้าเรายังกินวันละแก้วนั่นคือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ พฤติกรรมประสงค์คือต้องกินรสหวานมันเค็มกินอาหารดีนะคะนะถ้าเราติดเราบอกว่าเราติดเราเลิกไม่ได้หรอกกาแฟวันไหนไม่กินกาแฟรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนนะไม่ตื่นนะทำอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ออกสมองตื้อนะคะเปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนจากการกินกาแฟที่เราใส่คอฟฟี่เมดครีมเทียมน้ำตาลนะคะนะไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมหรือน้ำตาลทั้งสองตัวเนี่ย ไม่ดีต่อสุขภาพทั้งคู่นะคะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์นู้น นะคะนะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะอาจจะทานเป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล กาแฟชงกับน้ำร้อนนะแค่นั้นพอนะคะสำหรับคนที่บอกว่ากินแล้วรู้สึกว่าไม่กินแล้วรู้สึกว่าไม่โอเครู้สึกว่าไม่ไหวนะคะอาจจะกินแบบนี้แทนนะ ลดหวานอันที่หนึ่งนะลดดื่มกาแฟอันที่สองคือ เราต้องเรียนรู้การนับ การรับประทานอาหารหรือว่านับปริมาณคาร์โบไฮเดรต นะคะนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินกลุ่มแป้งและน้ำตาลมากเกินไปนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะเพราะคำว่าลดหวานคือลดเท่าไหร่ล่ะเราจะรู้ได้ไงว่า เราควรกินเท่าไหร่นะคะเพียงพอเท่าไหร่นะคะ นะนี่วิธีการที่จะรู้ว่าเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตหรือกินหวานเท่าไหร่เนี่ยก็คือเราต้องประเมินตัวเองค่ะ นะคะเขามีวิธีการประเมินตัวเองนะคะเราดูทีวีไหมตอนนี้ทีวีกำลังโฆษณามากเลยนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะการนับ carb พี่เคยได้ยินไหมนับ carb มีใครเคยนับ carb ตัวเองบ้างที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่เคยเลยวันนี้พยาบาลจะพานับ carb ใช่ไหมว่างแล้วเนี่ยถือไว้ตั้งใจถือไว้ให้เราเห็นว่าวันนี้เราจะต้องนับ carb ได้นะคะวัตถุประสงค์หลักเลยนะคะนะ carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลค่ะนะ ถ้าเรากินหวานมากเกินไปหรือกิน carb มากเกินไปนะก็จะทำให้เกิดโรคนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรค หลอดเลือดสมองนะคะนะมาจากการบริโภค carb เกินหรือโรคอ้วนนะคะก็เกิดจากการที่เรากิน carb เนี่ยเกินนะคะนี่เราจะรู้ได้ไงว่าเรากิน carb วันละเท่าไหร่นะคะทุกคนมีไลน์หมอพร้อมไหมคะ ถ้าใครมีไลน์หมอพร้อมนะคะให้เปิดไลน์หมอพร้อมเลยค่ะ นะคะในไลน์หมอพร้อมตอนนี้นะคะจะมีช่องหนึ่งที่ทำให้เราประเมินนะคะประเมินว่าเราเนี่ยสุขภาพเป็นไงนะต้องกิน carb หรือกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยวันละกี่ carb นะคะซึ่งจริงๆอะพยาบาลจะบอกว่าการนับ carb เนี่ยอสมเรารู้ดีเลยค่ะเพราะว่าอสมของเราเนี่ย ชวนคนไทยนับ carb มาประมาณ20ล้านคนแล้วตอนนี้กำลังจะเพิ่มเป็น40ล้านคนนะคะเพราะนั้นมีใครที่อสมเคยชวนนับ carb บ้างไหมคะ มีไหม มีไหม ยังเหรอเอ้ยนี่ไงมีพี่เขาเคยนะคะนะ จริงนับ carb คือคาร์โบไฮเดรต carb คือคาร์โบไฮเดรตนะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีสุขภาพดีได้ต้องกิน carb ไม่ให้เกินนะไม่ให้เกินจำนวน โควต้าของเรานะคะนะเพราะนั้นสโลแกนก็คือนะกิน carb ไม่ให้เกินกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะนะ นี่เปิดไลน์หมอพร้อมกันยัง พยาบาล เปิดยัง เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดไลน์หมอพร้อมเลยอันนี้พาใครไม่มีไลน์ใครไม่มีไลน์หมอพร้อมมั่งตรงเนี้ย ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วไม่ได้ลงไลน์หมอพร้อมเหรอ มี2คนที่เหลือมีหมดใช่ไหมคือถ้าไม่มีพยาบาลจะให้เรา เพิ่มเป็นเพื่อนกับไลน์หมอพร้อม นะคะไม่มีเน็ตพี่เขาบอกไม่มีเน็ตไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำที่บ้าน นะคะทำที่บ้านได้นะคะใครยังไม่มีไลน์หมอพร้อมแนะนำให้เพิ่มไลน์หมอพร้อมพี่ทำได้ไหมคะทำได้ไหม มีไลน์หมอพร้อมไหม ไม่มีไลน์หมอพร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องสแกน QR code เข้าเป็นเพื่อนกับหมอพร้อมนะคะนะในไลน์หมอพร้อมตอนนี้นะคะจะมี เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของเรานะคะ พี่ๆทุกคน ได้ลงทะเบียนบัตรประชาชนใบเดียวใช้ได้ทุกที่มั้งยัง ที่ลง Health ID อ่ะ Health ID อ่ะเนี่ย หนูขออนุญาต เนี่ยค่ะตัวอย่างของพี่คนเนี้ยพร้อมเลยนะคะอันนี้คือลายหมอพร้อมนะคะเราจะนับขาบยังไง นับขาบตรงนี้ค่ะตรงที่เป็นสีแดงๆที่เขียนว่า NCD เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเปิดก่อน เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะนะเราจิ้มเข้าไปเลยเนี่ยนะตรงนี้นะตรงนี้นะ นะ ไม่พี่ต้องกดตรงนี้ค่ะตรงนี้ มันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่ ไลน์หมอพร้อมต้องเข้าไลน์ก่อนไลน์อันนี้คือแอปอันนี้คือแอปใช่ไหม ต้องเข้าไลน์ค่ะต้องเข้าไลน์ต้องเข้าไลน์ไลน์คือที่เราส่งดอกไม้กันทุกวี่ทุกวันน่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยพี่ก็จิ้มเข้าไป นั่นแหละ นะคะไลน์ไปที่ไลน์ไปที่ไลน์พวกเราถ้าเรายังไม่มีไลน์หมอพร้อมเดี๋ยวเราต้องโหลดไลน์หมอพร้อมก่อน วิธีการโหลดไลน์หมอพร้อมพี่ก็ไปที่ไลน์นะคะเราก็ไปที่บัญชีทางการนะ ไปที่หน้าหลักเนาะ แล้วก็ไปคำว่าบัญชีทางการ บัญชีทางการเนาะนี่บัญชีทางการ นะคะเราก็เปิดคำว่าแล้วก็พิมพ์คำว่าหมอพร้อม หมอพร้อม พิมพ์คำว่าหมอพร้อม หมอพร้อม อุ้ยเอาใหม่